วันนี้ก็วันที่แปด เมษพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็วันนี้ก็พาท่านมาชม พิธี ยกช่อฟ้า อุโบสถ วัดโพธิ์สว่างพัฒนาปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็ มาชมความงามของ อุโบสถนะ วัดสว่าง วัดโพธิ์สว่างพัฒนาครับ
ที่จะโปรยทานและก็ครอบครัวของคุณสุพจน์คุณปรีชา ชัยวิเศษ โปรยทาน นะครับแจ้งความ นะครับคุณแม่เยือชัยวิเศษครับ ก็มีปัจจัยสองร้อยบาทที่จะโปรยทานแล้วก็เป็นผ้าขาวม้านะครับอีกสิบผืนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพที่จะโปรยทาน นะครับขอขอบพระคุณบุญกุศลของเครือญาติพี่น้อง นะครับที่แจ้งแจ้งความประสงค์มานะครับที่กองอำนวยการ นะ ต่างลำดับขั้นตอนกำหนดการต่างๆนะครับเดี๋ยวให้ท่าน บรรลือได้พร้อมนะครับเพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์ชี้แจงในเวลาต่อไปนะครับหลังนี้นะครับลำดับขั้นตอนว่า เวลาตั้งแต่เวลาข้างหน้านะครับจะมีอะไรมั่งนะครับก็ขอมอบหมายให้ท่านพิธีกร ประชาสัมพันธ์นะครับณกองอำนวยการท่านบรรลือได้พร้อมนะครับเป็นลำดับต่อไปเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์กล้านะครับ การต่างๆที่พี่น้องได้ นาฬิกาวันนี้ นะครับก็จะมีการแห่พระเวสสันดร กับแห่กองพระป่าครอบครัวเข้าสู่ บนพิธีวัดสว่างพัฒนานะครับ สิบแปดนาฬิกาจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองพระป่าแล้วก็ฟังเทศน์ มาลัยหมื่นมาลัยแสน ปีนี้เป็นการจัดที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาววัดโพธิ์สว่างพัฒนา เพราะว่าที่ว่าสำคัญนั้นก็สำคัญทุกครั้งแต่ครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเรา ได้จัดวัฒนธรรมก็มีการแห่ พระเวสสันดรแห่กองพระป่า แล้วก็มีทางเจ้าภาพ ได้นำเครื่องดนตรีเรียกว่า แอบกลองยาวนะครับมาแห่ ก็นับว่าเป็นการ สืบชาดก ในความคิดของชาวเมืองศรีพี ผิดกฎมนเทียนบาน แล้ว ก็ไล่ให้ไปอยู่ที่เขาวงกต กษัตริย์เจ้ากรุง ตรัสว่าให้ไปอยู่ ตาม แม้ว่าพระนางมัทรีจะขออ้อนวอนสักเพียงใด แม้ว่าพระนางผุสดีจะอ้อนวอนเพียงใดแต่ว่า คืนคำได้ ครั้งเมื่อเหตุการณ์ผ่านไป ก็เห็นว่าพระเวสสันดรไม่ได้มีความผิดอะไรจึงได้ มีการสืบสานเป็นบุคลาธิฐาน ชาวมวลมุตพุทธมกะเมธีชนทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับในการปิด ฝ่ายฆราวาสจะปิดทองเป็นปิดทองและผูกผ้ามงคล และก็ประกอบพิธียกช่อฟ้า เจ้าภาพก็จะถวายไทยธรรมเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์กล่าวสมโมทนีคถาและอนุโมทนากรวดน้ำเสร็จพิธี นะครับก็เป็นการ ยกช่อฟ้าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่จะปิดทองก็โดยโดยหลักก็ย่อมที่จะ